เผยสาเหตุและวิธีแก้ปัญหาผู้สูงอายุเบื่ออาหาร หรือคนแก่ไม่กินข้าว ในคลิปวิดีโอนี้ทีละขั้นตอน ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงกำลังเจอกับปัญหาที่บ้านก็คือ ผู้สูงอายุเบื่ออาหารกินยากหรือกินอาหารได้น้อยลง ซึ่งทำให้คนเป็นลูกหลานอย่างเราๆนั้นต้องกังวลใจมากพอสมควร เพราะเป็นห่วงสุขภาพของท่านนั่นเอง แต่คุณยังไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะในคลิปวิดีโอนี้ผมจะนำเคล็ดลับดีๆในการแก้ปัญหาของคนแก่ไม่กินข้าวนำมาฝากครับแต่ก่อนที่จะไปดูการแก้ไข ผมขอให้คุณมาดูสาเหตุของปัญหาผู้สูงอายุเบื่ออาหารกันก่อน ซึ่งมีหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น หนึ่ง ความอยากอาหารน้อยลง เรื่องนี้เกิดขึ้นได้เมื่ออายุมากขึ้น จะทำให้คนเรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายคนเรานะครับ ดังนั้นผู้สูงอายุจึงไม่ค่อยรู้สึกว่าอยากจะรับประทานอาหารสักเท่าไหร่ ซึ่งไม่เหมือนกับคนหนุ่มสาวนะครับ และอีกอย่างเมื่ออายุมากแล้วระบบต่างๆของร่างกายก็เสื่อมสภาพไปด้วย ยิ่งทำให้เบื่ออาหารมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสองก็คือระบบประสาทในการรับรสมีประสิทธิภาพน้อยลง ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเบื่ออาหารนะครับ เพราะประสิทธิภาพในการรับรสและดมกลิ่นลดลง ซึ่งทำให้การรับรู้รสชาติเปลี่ยนไป และผลที่ตามมาก็คือทำให้คนแก่รู้สึกเบื่ออาหารนั่นเองครับสามก็คือการมีปัญหาเกี่ยวกับฟัน ใครๆก็รู้ว่าผู้สูงอายุหรือคนแก่มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟัน บางก็ฟันไม่แข็งแรง บางก็ไม่มีฟันเลย แม้ว่าทุกวันนี้จะมีฟันปลอมให้ใช้ก็ตาม ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กินอะไรไม่ค่อยอร่อย ทำให้ไม่อยากจะกินอะไรเลย เพราะว่าเคี้ยวไม่ถนัดนั่นเองนะครับสี่ก็คือการกลืนอาหารลำบากและมีการสำลักบ่อยๆคนเราทุกคนเมื่อมีอายุมากขึ้นแล้ว จะทำให้ต่อมน้ำลายผลิตน้ำลายได้น้อยลง ดังนั้นเวลาเคี้ยวอาหารก็จะรู้สึกฝืดฝืดคอ สาเหตุนี้จึงทำให้ผู้สูงอายุกลืนอาหารลำบาก และทำให้สำลักน้ำหรือสำลักอาหารได้บ่อยๆนั่นเองนะครับ จนในที่สุดก็จะรู้สึกเบื่ออาหารได้ข้อห้าก็คือลำไส้มีการเคลื่อนไหวน้อยลง การที่คนแก่ไม่ได้กินข้าวหรือกินข้าวได้น้อยลงนั้น สาเหตุหนึ่งก็มาจากการเสื่อมสภาพของร่างกาย เช่น ถ้าลำไส้ทำงานได้น้อยลง หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็จะทำให้รู้สึกอิ่มเร็ว หรืออาจจะทำให้มีอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย และอาจจะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ด้วย จึงทำให้เบื่ออาหาร หกก็คือร่างกายไม่แข็งแรง นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเบื่ออาหารได้เพราะว่าการที่ทำอะไรเองไม่ค่อยจะได้ และของกินต่างๆก็หากินเองไม่ได้ บางคนก็มีอาการมือสั่นทำให้ตักอาหารกินไม่สะดวก ก็ทำให้ความอยากอาหารลดน้อยลงได้เช่นกันครับ ข้อเจ็ดก็คือความเครียด ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเบื่ออาหารได้นะครับ เพราะการที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน จะทำอะไรเองก็ไม่ได้ บางอย่างก็ทำไม่ถนัด ทำให้ผู้สูงอายุมีความเครียดสะสมและยิ่ง ถ้าหากบางคนมีโรคประจำตัวด้วยแล้วแล้วก็ ก็จะยิ่งทำให้เบื่ออาหารมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงสาเหตุเบื้องต้นเท่านั้น เพราะความจริงยังมีสาเหตุอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้คนแก่ไม่กินข้าว ดังนั้นถ้าปล่อยไว้นานก็จะทำให้สุขภาพย่ำแย่มากขึ้นแน่นอนครับดังนั้นตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าการที่ผู้สูงอายุเบื่ออาหารนั้นจะส่งผลเสียยังไงบ้าง หนึ่งก็คือทำให้อ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง ดังนั้นเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็จะทำให้มีการขาดสารอาหารได้ และส่งผลให้ภูมิต้านทานลดต่ำลงได้ด้วยทำให้มีโอกาสเกิดโรคต่างๆได้ง่ายนั่นเองนะครับ ข้อสองก็คือท้องผูก เพราะว่าการที่เคี้ยวผักและผลไม้ไม่ค่อยได้ จึงทำให้คนแก่บางคนไม่ยอมกินผักและผลไม้เลยทำให้ได้รับไฟเบอร์น้อยลง ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการท้องผูกทำให้ขับถ่ายลำบากและเสี่ยงต่อการเป็นโรคริดสีดวงทวารได้อีกด้วยนะครับสามก็คือน้ำหนักตัวลดลง ซึ่งเรื่องนี้เป็นกันทุกคนนะครับ แน่นอนว่าถ้าไม่ค่อยกินอะไรแล้วแล้วก็จะทำให้มีน้ำหนักตัวลดลงร่างกายพายผอม ยิ่งถ้าไม่กินอะไรเลยเป็นเวลานานๆ อาจจะทำให้เป็นโรคขาดสารอาหารได้ด้วยทำให้แขนขาลีบลงได้ และไม่มีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับผมข้อสี่ก็คืออาจจะเกิดภาวะโลหิตจางได้ เพราะว่าการได้รับสารอาหารน้อยเกินไปทำให้ได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อภาวะโลหิตจางนั่นเองนะครับข้อห้าก็คืออาจจะเป็นโรคกระดูกพรุนได้ด้วย เพราะถ้ามีการขาดสารอาหารมากๆ ยิ่งถ้าเป็นตอนที่ร่างกายกำลังเสื่อมสภาพลงด้วย มวลกระดูกก็จะต้องลดลงไปตามธรรมชาติแล้วด้วย ยิ่งเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับ เมื่อคุณได้ทราบถึงสาเหตุและผลเสียต่อสุขภาพ จากการที่คนแก่เบื่ออาหารไปแล้ว ตอนนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหานี้กันดีกว่า ไปดูว่าผู้สูงอายุเบื่ออาหารนั้นจะต้องทำยังไง คุณควรให้ผู้สูงอายุได้รับประทานอาหารที่เคี้ยวง่าย เป็นอาหารที่อ่อนนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้นึ่ง ซุป โจ๊ก ข้าวต้ม ปลานึ่ง มะละกอสุก หรือแก้วมังกร เป็นต้น ต่อมาคุณก็ควรที่จะมีการดัดแปลงเมนูอาหารให้สามารถเคี้ยวได้ง่ายขึ้น เช่น แทนที่จะใช้เนื้อสัตว์ที่เป็นชิ้นๆ คุณก็นำมาสับให้ละเอียดแทน หรือถ้าเป็นผักสดก็เปลี่ยนมาเป็นผักต้ม ซึ่งจะทำให้ย่อยง่ายมากขึ้น และยังไม่ทำให้ท้องอืดแน่นท้องได้อีกด้วยสำหรับในแต่ละมื้อก็ควรที่จะมีอาหารประเภทน้ำด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปหรือน้ำแกงต่างๆด้วยนะครับ เพื่อช่วยให้คนแก่สามารถกลืนอาหารได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนเรื่องของการปรุงอาหารก็ควรเน้นปรุงด้วยรสเปรี้ยวอ่อนๆ เพราะจะช่วยกระตุ้นน้ำลายและยังช่วยกระตุ้นความอยากอาหารได้ด้วย และควรมีอาหารที่หลากหลายจะได้ไม่จำเจและไม่น่าเบื่อนั่นเองนะครับ และคุณสามารถลองเปลี่ยนมาให้กินอาหารมื้อเล็กๆ แทนการกินอาหารมื้อใหญ่ๆ อย่างเช่นมีการแบ่งอาหารเป็น สี่ถึงห้า มื้อต่อวัน เป็นต้น เรื่องของเครื่องปรุงก็มีส่วนช่วยได้เหมือนกัน คือควรมีเมนูที่มีเครื่องเทศหรือสมุนไพรต่างๆ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารได้ดีเช่นกัน ขอยกตัวอย่างเช่น แกงขี้เหล็ก ไก่ผัดขิง แกงป่า เป็นต้น และคุณก็ควรที่จะมีเครื่องดื่ม เช่นน้ำขิง น้ำใบเตย หรือน้ำมะตูม เพื่อให้ดื่มก่อนมื้ออาหารด้วยก็ดี เพราะจะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารได้นั่นเองครับ ต่อมาคุณก็ควรจัดเวลารับประทานอาหารและของว่างต่างๆให้ตรงเวลา เพราะการกินอาหารตรงเวลาจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายรับรู้ถึงเวลาอาหาร และทำให้กินอาหารได้มากขึ้นด้วย เรื่องโต๊ะอาหารและบรรยากาศในการกินอาหารก็จัดให้เหมาะสม อากาศถ่ายเทได้สะดวกมีความสะอาดสะอ้าน และคุณก็ลองหาเมนูที่ไม่ต้องมีการใช้ช้อนส้อมในการกิน เช่น ผักต้มจิ้มน้ำพริก เมี่ยงปลา เป็นต้น เพราะบางครั้งผู้สูงอายุบางคนก็อาจจะไม่ถนัดในการใช้ช้อนส้อมนั่นเองนะครับ บางครั้งคุณก็อาจจะทำน้ำผักหรือน้ำผลไม้ปั่นให้ดื่มด้วยก็ได้ เพราะคนแก่จะเคี้ยวอาหารได้ยากและควรมีการรับประทานอาหารร่วมกันทุกๆมื้อ ไม่ควรปล่อยให้ผู้สูงอายุกินข้าวคนเดียวนะครับ และถ้าเป็นไปได้ก็ลองพาผู้สูงอายุออกไปเดินเล่นเปิดหูเปิดตานอกบ้านบ้างก็ดี เพื่อจะได้ช่วยคลายความเครียด และอาจจะพาท่านไปเลือกซื้อของกินดูด้วยก็ได้นะครับ และอีกเรื่องที่สำคัญก็คือ คนในครอบครัวควรหากิจกรรมทำร่วมกับผู้สูงอายุด้วย เช่น การเดินเล่นพูดคุยกัน หรือดูละครเป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อาหารสำหรับผู้สูงอายุก็ควรเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ และไม่ควรเป็นอาหารที่มีรสจัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเค็มจัดเผ็ดจัดหวานจัด ไปจนถึงอาหารมันๆ พวกอาหารทอดต่างๆ ก็ไม่ควรนะครับผม เพราะอาจจะทำให้ได้รับพลังงานมากเกินความต้องการของร่างกายทำให้มีไขมันสะสมเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคความดันโลหิต โรคหลอดเลือดหัวใจ เป็นต้น ถ้าหากคุณได้รับสาระดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งต่อไป ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ